สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมอีกแล้วนะครับโค้ชเท่งวิเคราะห์บอลนะครับเมื่อวานมีใครได้ตามโค้ชเท่งไปไหมครับวันนี้ผมก็จะมีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกมาให้อีก สาม คู่เหมือนเช่นเคยนะครับมาดูคู่แรกก่อนเลยครับระหว่างเอฟเวอร์ตันพบแอสตันวิลล่าศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า สัปดาห์ที่ ยี่สิบเอ็ด เกมนี้เป็นการพบกันของท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอฟเวอร์ตันอันดับที่ สิบหก ของตารางพรีเมียร์ลีกเจ้าบ้านเปิดบ้านกูดิสันพาร์ครับการมาเยือนของสิงห์พยองแอสตันวิลล่าอันดับที่ แปด ของตารางพรีเมียร์ลีกสถานการณ์ในลีกปัจจุบันของเจ้าบ้านท็อฟฟี่สีน้ำเงินหลังจากเก็บแต้มต่อเนื่องมาในช่วง สอง นัดล่าสุดในพรีเมียร์ลีกพวกเขาก็แพ้ต่อเนื่องอีกครั้งจนผู้จัดการทีมอย่างชอนไดโดนปลดจนได้และพวกเขาเลือกเดวิดมอลอดีตผู้จัดการทีมของพวกเขาเองที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดคนหนึ่งกลับมาคุมทีมกู้วิกฤตในครั้งนี้ขณะที่ผู้มาเยือนอย่างสิงห์พยองผลงานยังไม่สม่ำเสมอสักเท่าไหร่ในฤดูกาลก่อนแต่คะแนนยังสามารถเกาะติดกลุ่มทีมบนๆได้อยู่ห่างพวกเขากลับมาเอาชนะติดต่อกันก็จะมีโอกาสขยับขึ้นไปชิงพื้นที่ถ้วยยุโรปอีกครั้งในเกมนี้ทั้งสองทีมมีสภาพใกล้เคียงกันมีผู้เล่นบาดเจ็บเยอะพอสมควรเอเวอร์ตันเพิ่งจะเปลี่ยนโค้ชให้เดวิดมอยกลับมาคุมทีมอีกครั้งเพื่อให้ช่วยทีมหนีตกชั้นให้สำเร็จให้ได้ในนัดนี้เขาจะลงคุมทีมในลีกนัดแรกอาจมีแรงบวกมากมายจากการเปลี่ยนโค้ชส่วนแอสตันวิลล่าช่วงหลังก็สามารถทำได้ดีมากขึ้นเรื่อยๆจากฟอร์มในช่วงหลังยังเชื่อว่าแอสตันวิลล่าที่ดูดีกว่าจะสามารถบุกเก็บชัยชนะได้คู่ที่สองที่โค้ชเท่งจะจับขึ้นมานะครับจะเป็นเลสเตอร์ซิตี้พบคริสตัลพาเลซเกมนี้เป็นการพบกันของจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ทีมอันดับ สิบเก้า รองบ๊วยของตารางพรีเมียร์ลีกเปิดรังเย้า King Power Stadium รับการมาเยือนของปราสาทเรือแก้วคริสตัลพาเลซทีมอันดับที่ สิบห้า ของตารางพรีเมียร์ลีกสถานการณ์ในลีกปัจจุบันเจ้าบ้านจิ้งจอกสยามตกอยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่อีกครั้งเมื่อวูดแฮมตันและอิปสวิชต่างทำผลงานดีแต่พวกเขาแพ้ในลีกต่อเนื่องมา ห้า นัดติดต่อกันทำให้พวกเขาตกอยู่โซนตกชั้นและมีแต้มตามโซนปลอดภัยอยู่ สอง คะแนนขณะที่ผู้มาเยือนอย่างปราสาทเรือแก้วในลีกล่าสุดกลับมามีแต้มได้ สาม นัดติดต่อกันแล้วซึ่งเป็นการเสมอเชลซีในนัดล่าสุดด้วยเรียกความมั่นใจให้พวกเขาได้มามากตอนนี้มีแต้มเหนือโซนตกชั้นอยู่ ห้า แต้มในเกมนี้ทั้งสองทีมมีสภาพใกล้เคียงกันเลสเตอร์ซิตี้อยู่ในสถานะย่ำแย่มากอีกครั้งเมื่อแพ้ ห้า นัดติดต่อกันในเกมเกมนี้เป็นเกมที่พวกเขาลุ้นกลับมามีแต้มได้เหมือนกันแต่ก็ไม่ง่ายเมื่อทีมเยือนเพิ่งจะมั่นใจมามากในเกมที่เสมอกันกับเชลซีและไม่แพ้มาอีก สี่ นัดติดต่อกันคาดว่าเกมนี้ความมั่นใจที่มีมากกว่าของปราสาทเรือนแก้วพวกเขาจะเก็บใช้ได้ส่วนคู่สุดท้ายของวันนี้นะครับจะเป็นอาร์เซนอลพบท็อตแนมฮอตสเปอร์ศึกลอนดอนดาร์บี้แบบนัดกลางสัปดาห์อาร์เซนอลพบสเปอร์จะลงเตะกันคู่ดึกของคืนวันพุธตามเวลาของประเทศไทยอาร์เซนอลฟอร์มหลุดไม่ชนะมา สาม เกมติดแล้วหากมาพลาดในลีกอีกโอกาสลุ้นแชมป์น่าจะหลุดลอยในขณะที่สเปอร์ฟอร์มไม่ดีเหมือนกันอันดับอยู่กลางตารางเก็บคะแนนในลีกแทบไม่ได้เลยเกมนี้นอกจากเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีแล้วยังเป็นเหมือนเกมช่วยเรียกความมั่นใจให้กลับคืนมาอีกด้วยคู่นี้เจอกันในพรีเมียร์ลีกสามเกมหลังสุดทีมปืนใหญ่ไม่แพ้เลยชนะสองเสมอหนึ่งเกมแรกในฤดูกาลนี้ก็บุกไปเอาชนะได้ถึงถิ่นเทียบฟอร์มในปัจจุบันเจ้าบ้านอาร์เซนอลแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในช่วง ที่ดีมีสะดุดบ้าง แต่ส่วนใหญ่ยังสามารถเก็บผลการแข่งขันได้ ในขณะที่ทีมเยือนสเปอร์ออกอาการฟอร์มหลุดมากกว่าแพ้ในลีกมาหลายเกม ทั้งสองทีมมีปัญหาตัวเจ็บเยอะเหมือนกัน ต่างกันตรงที่ทีมเยือนไม่มีแนวรับตัวหลัก ส่วนเจ้าบ้านก็ขาดแคลนกองหน้าที่จะทำประตูมาเจอกันในช่วงเวลาที่ไม่พร้อมเลย แต่ขุมกำลังตำแหน่งอื่นๆ รวมถึงตัวสำรองอาร์เซนอลยังมีให้เลือกใช้งานได้มากกว่า ประกอบกับยังมีแรงจูงใจในการลุ้นแชมป์เหลืออยู่ สุดท้ายน่าจะเป็นฝ่ายเฉือนชนะได้อย่างสนุก เป็นไงกันบ้างครับ โค้ชเท่งมาวันนี้คงจะได้ประโยชน์อีกเหมือนเคย อย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้โค้ชเท่งด้วยนะครับผมครับ